สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอ้อน เกวลินเส้นทางรัก สิบสอง ปีเจอสาวแสดงตัวเป็นกิ๊กสามีอ้อน เกวลินออกมาเปิดใจเส้นทางความรักเห็นว่าเจ้าชู้มากเจ้าตัวกล่าวว่าจังหวะดีมากพระเจ้าคงเข้าข้างอ้อนให้อ้อนได้รู้ความจริงนั่งกินข้าวอยู่ดีๆอยู่ๆมีผู้หญิงมายืนหัวโต๊ะนั่งอยู่สามคนเขาจะกระทบชิ่งคุยกับพี่คมแหละเขาอยู่ในบริษัทเขาบอกว่ามาเก็บข้าวของไปให้หมดเลยนะเมื่อคืนก่อนยังอยู่ที่คอนโดอยู่เลยจะได้หมดเวรหมดกรรมไปสักทีวันนั้นผมคิดว่าผมนั่งในจุดที่ดีที่สุดแล้วมีผมอ้อนแล้วก็น้องสาวคนเดิมน้องเขาเดินเข้าประตูมาเลยน้องสาวผมสะกิดพี่นรกชัดๆเลยเขามายืนตรงหัวโต๊ะประชิดตัวเลยถามว่ากลัวเขาโกรธไหมเจ้าตัวกล่าวว่ากลัวทั้งคู่นั่นแหละบรรยากาศไม่ค่อยดีเลยตอนนั้นถามว่ากลัวเขาโกรธกลัวเขาเลิกไหมเจ้าตัวกล่าวว่ากลัวสิไม่เลิกหรอกเดี๋ยวพี่ก็ง้อสำหรับอ้อนอ้อนไม่ได้เป็นฟืนเป็นไฟอ้อนมองว่ามันเป็นเรื่องของทางฝั่งพี่คมว่าพี่คมจะต้องจัดการอะไรสักอย่างอ้อนปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วก็ไม่มาทุกข์ใจด้วยเพราะอ้อนเชื่อว่าถ้าเขาเลือกเราเขาจะไปจัดการของเขาแต่ถ้าวันนี้เขาไม่ได้เลือกเราเขาก็จะจัดการเหมือนกันถามว่าจริงไหมตอนที่เราท้องน้องไอคอนสามีเที่ยวทุกคืนเลยเจ้าตัวกล่าวว่าไม่ทุกคืนแต่ก็บ่อยปกติมีเพื่อนผู้ชายผมก็ต้องเที่ยวแบบผู้ชายก่อนแต่งงานผมบอกแล้วว่าพี่เที่ยวเล้านะมีผู้หญิงเยอะกินกันนะเขาก็บอกว่าได้ถ้าพี่จะไปพี่ก็บอกหนูแล้วกันเที่ยวไปเที่ยวมาเลยพาเขาไปดูถามว่าทำไมอ้อนถึงใจกว้างเจ้าตัวกล่าวว่าคืออ้อนรู้จักเขาอ้อนรู้จักเพื่อนเขาที่ไปด้วยอ้อนเชื่อว่าวันนี้เราเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เรียบร้อยไม่เที่ยวอะไรเลยแต่สุดท้ายถ้าเขาไม่ใช่ของของเราเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราบ้านนี้มีกฎเหล็กว่าห้ามคบกันรักนี้แม่ไม่ปลื้มเขาโทรหาแม่ว่าไอ้นิคมอย่าให้มันเข้าใกล้ลูกสาวแม่เลยนะแล้วพี่เขาก็โทรมาหาอ้อนอีกถ้าอ้อนอยากจะมีชีวิตที่ดีและอนาคตที่ดีใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผู้ชายคนนี้อยากจะเห็นกี่เคสกี่รายพี่จะให้มายืนเรียงหน้ากระดานเลยแม่ก็มาคุยกับอ้อนแล้วก็ร้องไห้แล้วเขาก็โทรหาพี่คมสาเหตุที่ไม่เปิดตัวสามีออกสื่อเพราะสามีเป็นคนนอกวงการและไม่รู้จะออกสื่อทำไมเคยมีรายการติดต่อให้ไปออกคู่กันบ้างแต่ก็ไม่อยากไปโดยส่วนตัวอ้อนเป็นคนเปิดเผยไม่ได้ปิดอะไรแต่ก็ไม่ได้มีใครสัมภาษณ์หรือถามถึงก็มีโพสต์ภาพคู่ในสื่อโซเชียลมีเดียบ้างสำหรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่รู้จักกันในบริษัทฝ่ายชายเป็นรุ่นพี่เวลาเจอกันก็ยกมือไหว้ทักทายพูดคุยกันปกติจนผ่านไปห้าปีจนต่างฝ่ายต่างโสดก็เลยได้มาคุยกันศึกษากันจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็สิบสองปีแล้ว
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ